สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มไก่แจ้จันทบุรี ฟาร์มไก่แจ้จันทบุรี นี่พี่น้อง มีฟาร์มกระต่ายจันทบุรีนำเด้อพี่น้องปล่อยเพิ่นเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนี้มีทั้งกระต่ายมีทั้งไก่เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจกะ อยากชมแนวใดกะแวะเวียนเข้ามาสอบถามได้เห็นแม่ ย่ามมื้อคืนกับค้างกงไว้เด้อพี่น้องย่ามกลางเว้นกับปล่อยเพิ่น ส่วนทางนี้สิเป็นไก่เนาะพี่น้องเนาะไก่แจ้หมู่นี้สิขายาวแน่ อันนี้สิเป็นไก่แจ้ขายาวลูกดกดกเด้อพี่น้อง อันนี้ลูกดกมาก อันนี้ ให้เพิ่นอยู่อันนี้อยู่อีกส่วนของหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่อีกส่วนของหนึ่ง ดกดกลูกไก่แจ้ดกแท้เด้อพี่น้อง มีทั้งขาสั้นขายาวเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะคะมีทั้งขาสั้นขายาวค่ะ ทางพี่กระไรเด้อพี่น้องนั่งอาบเด้อ พูดนะ ลูกหลานไก่แจ้หลายแท้เด้อพี่น้อง กำลังเหนียวไว้แต่ย่ำขึ้นเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะย่านแบบว่า เอ่อ แมวมากินเพิ่นไหมย่านแมวมากินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ สู้ให้เบิ่งใกล้ๆอีโยงมึงอย่าเข้ากล้องดีไรโยง อันนี้สิเป็นไก่ไข่อยู่มีอยู่สองตัวเนาะพี่น้องกินเมิดปีเมิดศาสตร์กิน บ่เมิดจักเทียดอกไก่ไข่ แต่ละแม่เลี้ยงลูกดีดีได้อพี่น้องแต่ละแม่ลูกหลายเลี้ยงลูกดีพาลูกย่างหากิน ดีดี ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้ค่ะแวะเวียนเข้ามาสอบถามได้ที่แหม่มฟาร์มไก่แจ้จันทบุรีมีทั้งขาสั้นขายาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นขายาวเลยดอกขากลางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่ในฟาร์มไก่ก็ได้ยินเสียงไก่เป็นธรรมดาละพี่น้องเนาะ เพิ่นเบ็ด เพิ่นลูกดกหลาย ห้องหาแม่กับพองอืม แล่นหาแม่จักสิไปหาแม่ใด แม่ก็หลาย มีทั้งสีดำสีขาวเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจแนวใดก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้ แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้อยู่นี่มีทั้งไก่ทั้งกระต่ายเนาะพี่น้องทั้งหนูตะเภา นี่ มีทั้งไก่ทั้งกระต่ายและหนูตะเภา พาลูกเคลียร์กินดีดีเลี้ยงลูกดีดีพี่น้อง เอาคนงามคือห้องหาแม่ดีแท้ ฮะคือห้องหาแม่ดีแท้ นู่นนี่พี่น้อง หลายโพดจักลูกไผเป็นลูกไผ พุ่น พุ่นลูกหลายจักลูกไผเป็นลูกไผ ฮ้องแตกสวดสวดอยู่ มื้อนี้ก็สิย่างนั่งตากแดดอยู่พูนอันนี้สิเป็นคอกไก่อั่น ไก่แม่ลูกอ่อนเด้อพี่น้องอันนี้สิเป็นคอกไก่แม่ลูกอ่อน ข้างเทิงก็สิเป็นไก่ข้างล่างก็สิเป็นไก่คันเพิ่นแข็งแรงแล้วก็เพิ่นเอาเพิ่นออกมาสิล่ะพี่น้องให้เพิ่นมาปล่อยแล่นเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้แม่เพิ่นเลี้ยงเองแล่นเล่น ถ้าเพิ่นแข็งแรงแล้วก็ปล่อยแม่เพิ่นเลี้ยงเอง ส่วนกรงทางนี้ก็สิเป็นกรงกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ยามกระต่ายเพิ่นกินเศษอาหารเหี่ยลงมาไก่ก็กินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เสียหายเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง ไปเรื่อยๆพุ่นน่ะดกเด้อพี่น้องแล่นสวนกันอยู่ ดกแล่นสวนกันอยู่ ไก่ ลูกดกแต่ละตัว แต่ละตัวลูกดกดก วันนี้ก็ฮ้องหาแม่กัน แต่ว่าแม่ตัวใดเป็นตัวใด เลี้ยงลูกดีดีแต่ละตัว พาลูกหากิน ส่วนข้างบนนี่เพิ่นบ่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนข้างบนนี่เพิ่นบ่อไม้ นี่ ก็สิขังไว้จักหน่อย อยู่นี่ไก่สิบ่ไปใส่เด้อพี่น้องเพิ่นกินอิ่มกินเต็มเพิ่นก็เลยบ่ไปใส่มันเพิ่นย่างนำกำแพงก็บ่ไปใส่ เพิ่นก็สิย่างอยู่ศาสตร์นี่ล่ะ อันนี้ไก่ไข่เลี้ยงไว้พี่น้องมีโตดิสองโต ไข่ซุมือซุมือ อันนี้ก็สิเป็นไก่แม่ลูกอ่อน เพิ่นกำลังบ่อมื้อนี้ก็เลยเอาเพิ่นมาไว้ในกรงเนาะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงลูกแข็งแรงก่อนจะสิปล่อยเพิ่น อันส่วนนี้ก็เห็นท้ายกล้องแน่เพิ่นก็ย่านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นขาขากลางเด้อพี่น้องบ่แม่นขาบ่แม่นขาสั้นบ่แม่นขายาวขากลางๆนี่ นี่ การเห็นท้ายกล้องแน่เพิ่นก็ย่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ยายไหมก็ทำความสะอาดซุมื้อเด้อพี่น้องทำความสะอาดกรงซุมื้อ ไว้ให้ไก่น้อยเนาะ ไก่น้อยมันหลาย ก็ต้องทำความสะอาดกรง บ่ให้เพิ่นแบบชื้นบ่ให้เพิ่นหยังให้เพิ่น แบบเลี้ยงแบบมีความสุขนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ ย่างคู่กันต้องแรงต้องแรงนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิย่างเทิงกำแพงอยู่เด้อพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่กระโดดลงไปหาทางอื่นดอกเพราะทางอื่นเพิ่นสิมีหมาเพิ่นเคยได้กินเพิ่นก็ ลงมาลงมา เออลงมาแล้วพี่น้อง สิเฮ็ดกำแพงรั้วรอบขอบชิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ทำรั้วรอบขอบชิดไว้ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิเป็นกรงกระต่ายเนาะคอกกระต่ายเฮ็ดเป็นเลื่อน เลื่อนกระต่ายให้เพิ่นเลยพี่น้อง แต่ทางนี้สิเป็นอันนี้สิเป็นห้างไก่ไข่เนาะให้เพิ่นไข่ อีโยงก็สิหาไก่พวกหมอบกับหมอบไป พวกหมอบกับหมอบไป นี่แหละพี่น้อง สามคอกนี่สิเป็น ของไก่แจ้เนาะเพิ่นหมอบเพิ่นฟักเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนกรงนี่ก็สิตะกี้เป็นกรงไก่บัดนี้เป็นกรงหนูตะเภา เป็นกรงหนูตะเภาเนาะพี่น้อง ปุ่น ไก่ข่อยมีแต่สีงามๆเด้อผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้พี่น้อง แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวสิซูมให้เพิ่นคักๆว่าเพิ่น หัดสีเพิ่นสวยสีดอกหมากสีสวยพี่น้องสีสวย สีสวยงาม พี่น้องสีสวยงามบ่ สีเพิ่นสิออกสวยงามมากเลยพี่น้อง ไก่แต่ละแต่ละฟาร์มสิบ่คือกันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจฟาร์มนี่ก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้ สำหรับขาสั้น ขาสั้นสิอยู่ทางนอกขากลางๆสิอยู่ทางในเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงสองสายพันธุ์ แต่ว่าแม่ลูกอ่อนนั่นคือแบบว่าเอามากงนี่หมดเลยขาสั้นขายาวก็เอามาไว้ในนี่หมดเนาะพี่น้องเนาะ ขาสั้นขายาวก็เอามาไว้ในกรงนี่หมด เพราะว่าเพิ่นสิได้เลี้ยงลูกอันนี้กรงแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของแม่ลูกอ่อน เห็นบ่ สีสวยงามเด้อพี่น้องสีสวยงามมาก สังเกตไก่ตัวนี้เด้อพี่น้องสีงามบ่พวกเจ้าว่า นี่ไก่ตัวนี้สีงามเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ไก่เพิ่นสีสีงาม นี่มาสังเกตไก่ตัวนี้ไก่ตัวนี้สีลายเด้ เอามาจากมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะเอามาตัวหนึ่งเพิ่นก็สิหลายลายเด้ เอามาตัวหนึ่งเพิ่นสิออกหลายลายมีแต่สีสวยๆพี่น้องลูกไก่ก็สวยงาม นั่นเบิ่งแม่นั่น แม่นั่นสวยงาม นี่สังเกตสองตัวนี้สิเป็นตัวผู้เด้พี่น้อง ไก่ตัวผู้ ไก่มีทั้งผู้ทั้งแม่ ผุ่นไปขันออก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 อยู่หุ่นทั้งเทิงหุ่น สีแดงก็มี มีหลายสีเด้อพี่น้องสนใจโตใดก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้เฮ้ยสนใจไก่น้อยก็แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้อง ไก่มีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ หลากหลายสีมีทั้งขาสั้นขายาว มีทั้งขาสั้นขายาว สวยงามพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูกหลายโปรดออกแม่แพร่ลูกสุดยอด สุดยอดหลายยามมื้อเช้าเพิ่นสิอาบแดดเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าสิมาพากันอาบแดดอ่าอย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกันอ้าห่วงลูกกันตัวห่วงกัน ปุ่น ลูกหลายตัวพี่น้อง ปุ่นแลนหากันแซวสะ ลูกหลาย จักโตใดเป็นโตใด เอิ้นเอาลูกถือลูกพิษมู่นี่ก็นั่งตากแดด ปุ่น ไปลูกลาไป ไปหาแม่เด้อปุ่น แม่นี่กระดก แม่ตั้งที่กระดกเด้อพี่น้อง ปุ่นมิแต่แม่ดกดกเลี้ยงลูกจังแม่ไผเป็นแม่ไผแล้ว ปุ่นหลายคัก นั่นละพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ